มีนาว มีนาว สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับโมกับนิวอีกแล้วนะกับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมากินของดองมั่งนะคะ ไข่แดงดองน้ำปลานะคะ แล้วก็จะเป็นกุ้งดองน้ำปลาอันนี้โมทำเองเลยนะ แต่ว่าหน้าตาอาจจะไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นะ เพราะว่าโมดองประมาณแค่ 6 ชั่วโมงเองทุกคน จริงๆแนะนำถ้าทุกคนอะไปทำตามอะน่าจะต้องประมาณ 12 ชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมงเลยอะอันนี้มันยังไม่แข็งตัวเท่าไหร่ มันก็เลยดูแบบ เละไปนิดนึงนะตี ว่าไหม
ได้
น้องนิว ใช่ไหม
<laughs> ครับ
แล้วก็กุ้งนี่แบบสีแบบน่ากินมากเลยอะสีเลื่อมๆนะ
แล้วก็กินกับ
กินกับพริกแล้วก็กระเทียมด้วย
น้ำจิ้มซีฟู้ดลุยเลย
เขาอยากเห็นตีอะ
เฮ้ยแกกินพร้อมกันอีกแก
ก็อยากเห็นตีว่าเขาอะจะทำถูกใจตีอีกหรือเปล่า
ต้องใส่พริกด้วย
เพราะว่าโมเคยทำไปแล้วนะทุกคนคลิปดองอะ เตรียมเขินก่อน
หืม
เตรียมเขิน เป็นยังไงคะน้อง
ทำเมนูนี้มารอบนี้รอบที่สาม ไม่เคยผิดหวัง
หรอ
อืม ลองดู
มันอารมณ์คล้ายๆแบบยางมะตูมอย่างนี้ปะ
อืม
เพราะว่ามันอาจจะแบบยังไม่เซ็ตตัว ดองน้อยไปหน่อย
แต่อร่อย
เหมือนไข่ยางมะตูมนั่นแหละ อีดู แตกออกเลย กินกับซีฟู้ด ซีฟู้ดโมก็แบบต้องมีกระเทียมด้วยนะ มันเข้ากันไง มันเข้ากับพริกกับกระเทียมนะทุกคน ของดองอะ่ะ นี่เหมือนสีมันไข่ปูไหม ส้มๆ
อืม อืม
รสชาติมันจะแบบเค็มๆหวานๆนะทุกคน
กุ้งดองนี่ก็คือแบบ มีรสชาติอ่ะ
กุ้งตีก็กินแล้วเหรอ
อืม นี่ ที่เขาอยากลองอ่ะคือคลิปเนี้ยนิวเป็นคนให้โมทำให้นะเพราะนิวอยากลองกิน ก็คือเอาไข่อ่ะมาผสมกับกุ้งแล้วก็ราด
อันนี้ก็เป็นสไตล์แบบ คนไทยดองน้ำปลา
ใช่ ถ้าดอง ซีอิ๊วก็คือเกาหลี นี่เขาอยากลองกินแบบนี้ ผสมกันเลย อร่อย
คำเดียวเลยทุกคน กุ้งก็แบบกำลังเย็นๆนะ
อร่อยไหมคะ
คือความเค็มกับความหวานอ่ะ มันจะไม่โดดอ่ะมันจะมีความพอดีเลยอ่ะ
จริงๆอ่ะไข่แดงมีเยอะกว่านี้นะแต่ตอนทำแล้วแตกใช่ไหม อร่อยนะเมนูเนี้ยแต่ว่าไข่อ่ะเราใช้ไข่แบบที่มันกิน อะไรนะกินสดๆได้เนาะก็ค่อนข้างมีราคานิดนึง
อร่อยทุกคนลองไปทำตามง่ายๆเลยเมนู work from home อีกรอบ
อืม
เหมือนกินไข่ยางมะตูมแหละ
อืม
ทำขายไหม แต่รสชาติเนี้ยคือรสชาติมันโอเคสำหรับโมแล้วนะคือความดองอ่ะแต่โมไม่รู้ว่า อร่อยกว่านี้ มันจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็ประมาณนี้แหละ
หมายถึงดองน้ำปลาคิดว่าโอเคแล้วอ่ะ
เออเวลาเขากับเธอไปร้านข้าวหรือสั่งข้าวมาที่มันมีไข่แดงดองในเมนูอ่ะนิวกับโมก็จะสั่งมากินทุกครั้งเลยเนาะ
ใช่แต่ถ้าไปกินตามร้านมันก็จะแพงหน่อยนะ
อืม
ถ้าทำเองมันก็จะคุ้มกว่านะ
แต่เธอทำไม่คุ้มเลยนะเพราะเธอทำแล้วมันแตกอ่ะ
เออใช่
ไข่แดงดองนี่มันเข้ากับทุกอย่างเนาะ
แนะนำให้ไปลองทำกัน ทำกินเล่นๆอยู่บ้านกุ้งอ่ะบางทีเราก็เบื่อด้วยรสชาติที่แบบอาจจะจืดๆจิ้มซีฟู้ดหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเอาไปดอง ก็จะเพิ่มรสชาติได้นะ หรือเอาไปยำก็ได้ ยำกุ้งดองน้ำปลา พริกหวาน
พอดองแล้วมันก็ไม่ได้เค็มโดดนะ อร่อยอะ
มันกลมกล่อมเลยอ่ะ เพราะน้ำปลามันไม่เค็มอยู่แล้วไง
เออใช่ทุกคน เวลาดองอะไรพวกเนี้ยต้องใช้น้ำปลาอะไรนะ
เมกะเชฟ
พวกเวลาดองอ่ะอย่าใช้ทิพรสแต่ถ้าเกิดเป็นพวกยำส้มตำอ่ะ ให้ใช้ทิพรส
อร่อย
ไม่รู้ว่า เคยเล่าในคลิปเก่าหรือยัง ถ้าเอาจริงๆอ่ะไข่แดงดองอ่ะเราอ่ะทำจริงๆอ่ะรอบที่สี่รอบแรกสุดอ่ะ ไม่ได้ลงคลิปทำสมัยตอนอยู่บ้านเก่าเลยอะแล้วทีเนี้ยใช้น้ำปลาทิพรสใช่ไหมแล้วมันก็ไม่อร่อยแล้วก็กินไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปด้วยแล้วก็ไปเลยไป search YouTube ใหม่เขาบอกว่าให้ใช้เมกะเจฟ
ไปดูทรงดูสูตรมา
แล้วพอทำตามพอมาออกคลิปก็ไม่เคยผิดหวังนะ
อร่อย ใช่ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะเผื่อแบบว่า เพื่อนๆอยากทำตามอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเลยเป็นแบบหัวน้ำปลาเป็นต้องเป็นเมกะเชฟนะแต่ก็ไม่ได้สปอนเซอร์หรอกแต่ว่ายี่ห้อนี้มันก็คือมันไม่เค็มไงแล้วมันนัวๆเหมือนมีผงชูรสในตัว
อืม
วันนี้มาแบบข้าวเลยเมนู
หมดแล้ว
ข้าวหน้ากุ้งดองน้ำปลา ข้าวหน้าไข่กุ้งดองน้ำปลา
อืม
แบ่ง เมนูวันหยุดได้นะวันนี้วันเสาร์ทุกคนดูเสร็จแล้วก็ ไปหาทำกันเลย บอกเลยว่ามีรสชาติแน่นอนกุ้ง ไม่มีเรื่องอะไรมาเล่าด้วย
ไม่มี นี่
โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้โมกับนิวด้วยนะจ๊ะ กับช่องมีนาวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆเฮ้ย
ลิงจ่อยๆมีนาว
น้องทำกุ้งน้อยไปเนี่ย
อ้าว ก็ตีบอกให้เขาทำเท่านี้
แต่จริงๆเรากินไข่กัน เยอะไปป่ะใช่ไหม
ตีนั่นแหละ
อ๋อเขาเหรอตอนสมัยเขาฟิตเนสอ่ะ เขาอ่ะกินไข่ โห วันละ7-8 ฟองอ่ะ
ก็คือสร้างโปรตีนน่ะเหรอ
อืม
อยากจะหล่อ อยากจะเก๊กสาว
ห้องน้ำไปทางนี้
แล้วตอนนี้คืออะไร
ตอนนี้หอมแห้ง
ตอนนี้ก็คือไอ้จ่อย
ใจ